พะแพ่ม พะแพ่ม Good morning everybody อรุณสวัสดิ์ครับทุกท่าน <laughs> โอ้ยพูดเองก็หัวเราะเองว่ะไอ้นะ <laughs> เออเอาคึกคืนแต่เช้า ขอให้ทุกท่านดูคลิปนะตอนเช้าแล้วก็มีความสุข happy กับการดูแล้วก็ไปทำงานนะจ๊ะ เอ้ย เอานะอยู่กับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ เว็บนี้ที่น่าเชื่อใจมั่นใจ และนะก็เล่นอยู่ที่เว็บนี้ด้วยนะครับ มั่นใจเรื่องเบิกถอนได้แน่นอนนะครับ ฝากก็สะดวกมีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะจ๊ะ เออ เอามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนคลับน้าอ้วนก๊วนยิงปลาด้วยนะครับ ถ้าใครที่ยังไม่ได้เปิดสมาชิกกับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะ รีบทักไปเลยตอนนี้มีโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีโบนัส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝากแรกของท่าน ท่านฝากแค่ สามร้อย นะ โบนัสไปเลยอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมเป็นได้เครดิต สี่ร้อยห้าสิบ บาท คุ้มไปสมัคร <laughs> อ้าว มา วันนี้เข้าสู่เกมครับ วันนี้นะก็เริ่มทุนด้วย หกร้อย นะจ๊ะ ก็แน่นอนก็ยิงที่นัดละ หกสิบ สตางค์ก็คือ ศูนย์จุดหก นะจ๊ะ ปรับปืนเรียบร้อยมา โอ้เยี่ยม เริ่มด้วยแมงกะพรุนไฟฟ้าอีกแล้ว น้าชอบเปิดเช้าด้วยแมงกะพรุนนะ เออ แปลกดี หรือเป็นไอเทมที่น้าชอบ รู้ รู้สึกถูกใจเล็กๆกับแมงกะพรุน <laughs> เอ้ามา ต่อ เอาแมงกะพรุนขออีกที แตกไหมไม่แตกข้ามตัวไปนะครับ เออ ได้ ได้อะไรมา ไม่รู้ อ่า มีไหม มีไอเทมอะไรให้ดู มีไอเทม อ่ะ ยังไม่มี อ่ะ ตัวนี้ อ้าว มาแล้ว ปู ปูสว่าน มาแล้วถุง โลมาทอง ไม่แตก ไปปักกระเป๋าทอง เออ แตกโลมา ปืนฟรี เอาแตกแล้ว เยี่ยม เอามา มังกรทอง แตกไหม ไม่แตกแต่ข้าม ย้าย ย้าย อ่ะ กลับไป เอ้ย แตก โอ้โห แปดร้อยแปดสิบแปด เยี่ยม <laughs> เอ้า ต้องขอโทษทุกท่านด้วยครับ คลิปนี้เร็วอีกแล้วจ้ะ เข้ามาหกร้อยนะจ๊ะ ออกพันหนึ่งเรียบร้อยนะครับ กำไรมาห้าร้อย ง่ายๆเร็วๆนะ นะทำได้ทุกคนทำได้นะครับ ซึ่งก็ทุกคนทำได้นะ ก็เห็นมีแต่คน message มาหานะ inbox มาหานะ บอกโอ้ยนะ แปดร้อยแปดสิบแปด แปดร้อยแปดสิบแปด ตลอดนี่อ่ะ แปดร้อยแปดสิบแปด สงสัยช่วงนี้ พี่มังกรทองเขาแจกมั้ง เออ ดีจังชอบเร็วมาก อ้าวโอเค ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็สำเร็จตามเป้านะจ๊ะ งั้นนะไปก่อนนะครับ